ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทั้งในและนอกโลกทุกคนทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมก็อยู่กับสราทีวีนะฮะก็ใช่แล้วครับถ้าได้ยินเสียงแบบนี้แล้วก็แสดงว่าเราอยู่กันในรายการจัดอันดับอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับสำหรับสามสถานที่ที่สามารถแคมป์และซุ่มดักศัตรูในแรงได้นะฮะก็จะมีที่ไหนกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราก็ไม่รอช้าไปดูกันเลย สำหรับสถานที่แรกนะฮะผมขอเรียกตรงนี้ว่าบ้านสายลับแล้วกันนะฮะ ก็ตรงนี้มันเป็นบ้านสายลับยังไงนะหรอผมก็ไม่รู้หรอกแต่มันก็ไม่ค่อยมีใครมาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีปืนมีของให้ฟาร์มแบบพอสมควรฮะถ้าโชคดีก็จะได้ปืนแบบเหมือนผมเนี่ยแหละฮะ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะได้แค่กระสุนหรือว่า จะเป็นยาเป็นอะไรแบบนี้แต่ของก็มีแน่นอนฮะก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะยิงฮะเพราะจุดนี้ก็เป็นจุดที่ ซุ่มได้สบายๆนะฮะอยู่สูงใช้ได้เลยก็ไม่ค่อยมีใครมาหรอกนะครับ ก็ถ้าใครมาก็สามารถเอาปืนที่เรามีเนี่ยยิงตอบโต้เขาได้เลยนะฮะ หรือไม่ก็จะหนีลงทะเลไปเลยก็ได้นะฮะผมก็เลยจัดอันดับไปตรงนี้นะฮะ สำหรับอันดับที่สองฮะก็จะเป็นตรงบริเวณใต้ของพีคนะฮะเป็นตอนใต้ของพีคหรือว่าทิศไหนไม่รู้แหละฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนี้จะเป็นเต็นท์นะฮะอยู่ข้างๆพีคคนส่วนใหญ่ก็จะไปลงในพีคกันนะฮะ แต่ที่ผมแนะนำตรงนี้เป็นอันดับสองเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีของให้ฟาร์มเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเรียกกันว่าฟาร์มแบบจุใจกันเลยทีเดียวแต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าฟาร์มเสร็จแล้วรีบไปหาจุดอื่นดีกว่านะฮะ เพราะว่าตรงนี้จะมีคนผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะผมก็เลยจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่สองไปนั่นเองนะฮะ สำหรับอันดับที่หนึ่งฮะตรงนี้มีของฟาร์มไม่แพ้อันดับที่สองกันเลยแต่ตรงนี้จะมีความพิเศษตรงที่จะมีบ้านมีทะเลมีอะไรให้เราสามารถหลบหลีกศัตรูได้นั่นเองนะฮะ ก็ของต้นเกมเรียกว่าอย่างเยอะนะฮะ ก็ไม่ใช่แค่จะกองอยู่บนพื้นดินฮะสำหรับบนบ้านบนอะไรก็มีนะฮะตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระท่อมนะฮะมีด้วยกันสามหลัง ก็สามารถเลือกสรรหาปืนหาอะไรกันได้นะฮะต้นเกมก็อยู่สบายเลยก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากแชร์คนอื่นก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับอยากให้ผมจัดอันดับอะไรอีกในคลิปต่อๆไปนะฮะก็จะรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับ